สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้คือพิเศษมากๆ จะมาทำการ rov นะคะทำการปรับสมดุลฮีโร่ patch ใหม่นะคะ ซึ่งหนึ่งในตัวนั้นก็คือมีลูกรักของเรานะคะ และอาจจะมีลูกรักของใครในหลายๆคนซึ่ง rov ปรับฮีโร่ปรับสมดุลรอบนี้นะ buff tank อะไรอย่างนี้มาเยอะมากอ่ะคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรม rov อะไรใหม่ๆนะคะทุกคน ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ จะเป็นการ buff ตัว errol นะ ก็จะเพิ่มการ <laughs> เอ้ย ลิ้นพัน จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะคะ จาก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไป สามเปอร์เซ็นต์ และลด cooldown skill สองนะคะ เหลือจาก สิบเอ็ด วินะคะ เหลือเพียง สิบ วิ โอ้โห ชอบมากนะคะ กับขวัญใจ errol ของเรานี้ ดีมากนะคะ และถัดมานะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำการได้รับการ buff มาเหมือนกันนะคะ เป็นฮีโร่ตัวฮายาเตะนั่นเองแตนแตนอ่ะฮายาเตะนะคะ ก็ลด cooldown จาก skill สองนะคะ เหลือเพียง หก วินะคะ และลดการใช้งานนะคะจาก หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ลดการใช้พลังงานนะ หรือ mana อะไรอย่างนี้นั่นเอง แต่เราก็เออนั่นแหละนะ จาก หนึ่งร้อยสิบ นะคะ เหลือ เก้าสิบ โอ้ ว้าว คือ buff ขึ้นมาเยอะนะ คิดว่า patch หน้าคนคงเล่นฮายาเตะกับ errol เยอะขึ้นนะคะ ไม่ต้อง patch ไหนหรอก patch นี้เราก็เล่นนะคะ เพราะว่าชอบค่ะ นะคะทุกคนก็จะเป็นการปรับสมดุลนะคะ buff ฮีโร่สาย support นะ ก็ skill ที่หนึ่งนะคะ เพิ่มพลังโจมตี สิบห้าบวกเก้านะคะ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดศูนย์หก เอ พี เพิ่มเป็น สามสิบ บวก สิบสอง ต่อเลเวล ศูนย์จุดศูนย์หก เอ พี นะคะ เป็นฮีโร่ตัวมิ่งนะ skill ที่หนึ่งนะคะ เพิ่มความเสียหายเวท ยี่สิบสี่ บวก สิบสอง ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เอ พี เพิ่มเป็น สี่สิบห้า บวก สิบแปด ต่อเลเวล ศูนย์จุดหนึ่ง เอ พี นะคะ และ skill ที่สองนะ skill ที่สอง เพิ่มการป้องกันคู่จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลเป็น ยี่สิบห้า บวก สาม อ่ะ ต่อเลเวลคือเยอะมากๆเลย เยอะแหละ เออ ก็ได้แหละ ส่วนตัวเองไม่เคยเล่นนะคะ ขำๆนะทุกคน <laughs> ถัดมานะคะก็จะเป็นน้องปลาหมึกของเรานั่นเอง เพิ่ม damage นะคะ skill ที่หนึ่งก่อนแปลงร่างนะคะ จาก สามร้อยหกสิบ บวก เจ็ดสิบห้า นะคะ ต่อเลเวล ศูนย์จุดแปด เอ ดี นะคะ กลายเป็น สี่ร้อย บวก แปดสิบ ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดแปด เอ ดี นะคะ ก็คือแรงขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ และเพิ่มโล่นะคะ skill ที่สองก่อนการแปลงร่างนะคะ จาก ห้าร้อย บวก เจ็ดสิบ ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดเจ็ด พลังโจมตีนะคะ เพิ่มมาเป็น ห้าร้อยห้าสิบ บวก เก้าสิบ ต่อเลเวลนะคะ บวก ศูนย์จุดห้า พลังโจมตีนะคะ เพิ่มมาเยอะอยู่นะจาก ห้าร้อย เป็น ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็จาก เจ็ดสิบ ต่อเลเวลเป็น เก้าสิบ เลเวล ประมาณนี้นะคะทุกคน เยอะนะ ถัดมานะคะก็คงพูดถึงไม่ได้ว่าเป็นการ buff skill ที่หนึ่งนะคะ damage รอบแรกนะคะจาก เจ็ดสิบห้า บวก ยี่สิบห้า ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดสอง เอ พี นะคะ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบห้า อ่ะ จาก เจ็ดสิบห้า มา หนึ่งร้อย นะ บวก ศูนย์จุดหนึ่งแปด เอ พี อ่ะ และ skill ที่หนึ่งนะคะ ก็ยังเพิ่ม damage รอบสองนะคะ จาก สามร้อย บวก หนึ่งร้อย ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดแปด เอ พี เป็น สี่ร้อย บวก หนึ่งร้อย ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดเจ็ด เอ พี นะคะ เป็นอีกตัวนะคะที่พูดไม่ได้ว่า nerf สักทีนะคะ กับฮีโร่ตัวซิปนะคะ ก็จะเป็นการ nerf โดยการเพิ่มระยะเวลาลด cooldown เมื่อใช้ skill สองไม่โดนฮีโร่จะจากลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ซึ่งซิปนะคะ patch ที่แล้วก็ patch นี้แหละ ยังไม่ไป patch หน้านะ <laughs> ก็คือ patch ที่ patch ที่แล้วนะคะ คือคนแบนเยอะมากตอนเล่นอะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการปรับสมดุลฮีโร่สาย support ก็จะมีสาย support carry fighter นะคะ เหมือน rov จะปรับสมดุลฮีโร่ตัว ตัวนี้นะ ตัวที่ทุกคนคาดไม่ถึง ให้เดานะคะว่าคือตัวอะไร เฉลยเลยนะคะ นั่นก็คือตัววีโร่นะ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าทาง rov เนี่ยเขาจะปรับสมดุล buff หรือ nerf ยังไง ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมานะคะ ซึ่งข้อมูลที่หลุดออกมาก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรมและข่าวสาร rov อะไรใหม่ๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ